อือฮึ อือฮึ
นายดูพร้อมสำหรับฮาโลวีนแล้วนะทอม
อือฮึ อือฮึ
เจอรี่อยากจะมาสนุกด้วยกันไหม ทอมนายสร้างชุดที่ดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยได้หรือเปล่า เจอรี่ผีน้อยเพื่อนยากเป็นชุดที่ยอดไปเลย ดูชุดพวกนี้สิ เจอรี่ลอยขึ้นไปแล้วเป็นชุดที่เหมือนจริงมากๆไม่ต้องกลัวนะมันเป็นแค่ชุด เจอรี่ลอยทะลุผนังไปได้ยังไง ดูเหมือนเจอรี่จะไม่ใช่ผีน้อยเพื่อนยากซะแล้ว โอ้ไม่ นายจะทำอะไรกับขนมพวกนี้เจอรี่เจอรี่เปลี่ยนมาเป็นก้อนหิน ต้องหยุดเขาเอาไว้
อืม
ตามรอยเจลลี่บีนไปทอม
อ่าฮะ ฮะ อืม
เด็กๆระวัง เจ้าผีน้อยทำให้ฮาโลวีนวุ่นวายไปหมดเลย โอ้ไม่มันควบคุมไม่อยู่แล้ว
อืม
ทอมนายต้องหยุดชิงช้าสวรรค์นะ
ฮะ Oh.
คาร์ซิตี้ต้องการความช่วยเหลือทอม
อือฮึ
เอาเลยทอม เร็วเข้าเจอรี่กำลังหนีไปพร้อมกับลูกกวาดฮาโลวีนทั้งหมด นายทำได้ทอม
Mm-hmm.
เจอรี่กลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้ว ตรงเป้า เป็นทีมเวิร์กที่เหลือเชื่อไปเลยทอมและเจอรี่ นายจะเอาขนมพวกนี้คืนกลับไปยังไง ทอมและเจอรี่หายไปไหน ฮาโลวีนกลับมาปกติสุขเหมือนเดิมแล้วขอบคุณนะทอม
Hey. Oh. Yay!
สวัสดีวอเตอร์ทำอะไรอยู่ แครี่กำลังจัดงานวันเกิดเหรอ น่าสนุกนะ เธอต้องทำโดนัทมากเลยใช่ไหม ทอมต้องมีวิธีแก้ปัญหาแน่ๆ
Hey. Oh. Woo.
โอ้เครื่องทำโดนัท
Yay!
นายจะทำโดนัทได้มากมายในเวลาเพียงไม่นานนะวอเตอร์
Uh-huh.
ไปกันเถอะทุกคน ปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้ว ดูสิแครี่ ทอมผลิตเครื่องทำโดนัทให้วอเตอร์สำหรับงานปาร์ตี้ เอาล่ะวอเตอร์ลงมือทำโดนัทกันเถอะนายต้องทำเยอะเลย
Mm-hmm. Mm.
ดูน่าอร่อยมาก
Ooh.
ดูเหมือนทุกคนจะชอบนะ ดีใจด้วยนะทอม
Ooh. Ho ho ho. Ah.
ทอม เครื่องทำโดนัทมีเสียงแปลกๆนายคิดว่างั้นไหม ทอม ดูนั่น มีโดนัทจัมโบ้ ระวังนะทุกคน โอ้ไม่ มันกลิ้งไปบนถนนแล้ว เจอรี่ แอมเบอร์ หลบไป มันกลิ้งไปที่สวนสาธารณะ เร็ว ทุกคน ระวังนะเด็กๆ ทอม นายต้องหยุดโดนัทที่กำลังอาละวาด
Oh. Mm.
นายมีไอเดียไหม
Yay! Mm-hmm. Hey. Huh?
ปืนยิงกาว ลองดูเลย ก่อนที่เจ้าโดนัทจัมโบ้จะทำลายทุกอย่าง
Mm-hmm. Way! Ah. Uh. Uh. Oh.
ลองอีกทีทอม
Uh-huh. Yay!
Hey. Ho ho ho. Yeah.
มันได้ผล
Yay.
มันติดกาวแล้ว
Yeah.
โห เกือบไปแล้ว
Oh.
แต่นายจัดการเอาไว้ได้
Mm.
แต่แน่ใจใช่ไหมว่ามันจะไม่กลิ้งอาละวาดในเมืองอีก โอ้ ฮ่าฮ่า เยี่ยมไปเลย